สวัสดีนะครับ ลูกค้าร้าน Performace Upgrade วันนี้นะฮะ Honda เอช อาร์ วี พวกระบบเบรกมือหลังที่ใช้กลไกไฟฟ้า mechanic นะครับ คือใช้ไฟฟ้ามอเตอร์หมุนนะฮะ แกนกลไกกระเดื่องนะครับ เพื่อให้ระบบลูกสูบเบรกมือทำงาน คุณเห็นนี่ไหมครับ ลูกยางปากลูกสูบตรงนี้ฮะ เกิดรอยบิดเบี้ยว เพราะว่ามอเตอร์เนี่ยหมุนหมุนกระเดื่องภายในนี่นะครับ เนี่ยทดหมุนกระเดื่องภายใน ทำให้ลูกสูบเนี่ยดันยื่นออกมา บีบจานเบรกนะครับ บีบผ้าเบรก บีบจานเบรก บีบอย่างนี้ ผ้าเบรกอยู่ตรงนี้ มันก็จะบีบปุ๊บ บีบจานเบรกเพื่อให้เป็นระบบเบรกมือนะครับ ตัวนี้นะฮะ ถ้าลูกยางเนี่ยขาดการ maintenance เนี่ยนะครับ ขาดการซ่อมบำรุงเรียกว่าภาษาไทย ขาดการหล่อลื่นนะฮะ ลูกยางก็จะปากลูกยางจะไม่หมุนฟรี และเกิดการบิดตัวไปบิดตัวมา บิดเหมือนเราบิดไม้ม็อบซักผ้า หรือบิดซักผ้าให้แห้งนะครับ ผลก็คือมันจะทำให้ลูกยางขาดนะครับ สลิปเปอร์รถพวกนี้เนี่ยนะฮะ ที่เป็นเบรกมือไฟฟ้าต้องมีการหล่อลื่นขอบปากซีลพวกนี้ ทุกหมื่นถึงสองหมื่นโลนะฮะ เพื่อทำให้ซีลเกิดความลื่น ไม่หมุนตีเกลียว คือให้ให้ลูกสูบหมุนอย่างเดียว หมุนเข้าหมุนออกได้ ตามการทำงานนะฮะ แต่ว่าซีลเนี่ยต้องอยู่เฉยๆปกติ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่าตอนเราซ่อมบำรุงตรงนี้เสร็จแล้วจะเป็นยังไง หากคุณไม่ซ่อมบำรุงเนี่ยหมุนบ่อยๆ ตรงนี้ เมื่อซีลเกิดความแข็งนะฮะ กระด้าง เมื่อเกิดรอยแตกร้าวทำให้ซีลขาดนะฮะ แล้วก็น้ำเข้าไปในในในปากลูกสูบตรงช่วงนี้เกิดสนิมทำให้เกิดปัญหาลูกสูบเบรกมือไฟฟ้าติดนะครับ คนที่ไม่รู้ ข้อกำหนดในการซ่อมบำรุงเนี่ย ก็อาจจะทำให้คุณต้องเสียค่าซ่อมมอเตอร์ไฟฟ้า เนื่องจากมอเตอร์ไหม้ เพราะว่าลูกสูบติดไม่สามารถทำงานได้ ฝืนใช้งานไปก็พังนะครับ เราจะต้องซ่อมบำรุงรักษาอย่างถูกต้อง ถ้าคุณสนใจจะซ่อมบำรุงรักษาเนี่ย เชิญติดต่อมาหาร้านเราได้ Performace Upgrade นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สาม หก ห้า เก้า หนึ่ง ห้า หก ผมกบรอรับสายทุกท่านอยู่นะครับ ยินดีให้บริการขอบคุณครับ